สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ โย โอ้โห
เฮ้ย อันนี้มันง่ายโอ้โหอาก็ทำได้
โอ้โห มาแล้วมาแล้วทีมกกอก โอ้โห
แก้วนี่เอาเอาซ้อนเอาน้ำมาดู
อ่อม อ่อมบอลโอ้โห
อันนี้เอาออมหนู
ภาพบรรยากาศ
อ่อมหมู
แม่พี่อันนั้นอยู่บ่
โอ้โหมีเพียบเลย
จะตำแก้วมาอยู่ไหมพี่
โอ้โห
ขอให้กินได้เดี๋ยวคือไก่
คอยสิมากิน
เอาไก่มาตัวนึง
เออ ดีมีไก่ดิ
โอ้โห เอาแม่พี่
เออ
โอ้
ไก่กับปลาทู
ไม่เจอกันนาน
อ่า
คิดถึงจังเลย
มามามา
เป็นเอาถุงข้าวมาให้ยายนะ
มามากินข้าวด้วยกัน
เออเออเออ
เอามามากินข้าวน้ำเดียว
โอ
มาจ้ามาจ้า
้
เจอจาน
โอ้
จานจะมีไปเอา
มาแล้วมาแล้วไปบอก
จานไม่ได้
อืม
ตามลุงก่อนมาแล้วนะคะ
มีแต่จาน
บอกลุงมากินข้าว
มีของอาหารสำเร็จ
โอ้โหอาหารเพียบเลย ทีมกกอกมา อาหารเพียบเลย หายห่วงโอ้โห
เฮ้ย เดินมาหาใครวะ เฮ้ย เดินมาหาใคร
โอ้โห
มาอยู่บ่มาอยู่
นี่
เฮ้ย
บ่
เห็นไหมอาหารมาจากกกอก
เฮ้ย เดินมาหาใคร
นี่อาหารมาจากกกอก
โอเคครับ ทีมงานกกอกมารีบเดินมาเลยนะพี่ครับ
โอ้
ว่าที่เคยจะออก
นี่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่เลยนี่เลยจะเอาไปกินพุ่นบ่
อันลุงก็สิกินเดี๋ยวนี้
อ่ะเอาไปเลยในตัวนี้นะเอออันนั้นนะซองเอายกไปเลย
ยกไปเลยเป็นชุดเลย เดี๋ยวเอาติบข้าว
แล้วเทไหม
อะ
อันนั้นดิมันถาดของเฮา
เออไม่ทีเราจิบข้าว
มานี่ห้าก็ตุ้งข้าว
เอาเดี๋ยว
ไปเอาจิบข้าวมา
ประเทศเทเทอีเฮ้ย
เจ๊ไปไหนอ่ะเข้าดิ
นางรำกกอกมาแล้วนะคะโยนมาโยนมาอีก
เอา เอ๊ะมือน้ำไม้เราไปให้เราเนี่ย
หน่อไม้สดได้นี่เอาไปได้เฮ้ย
ไป เราเอาข้าวไปให้ลุงนะคะ ก็มีอ่อมบอนอ่อมบอนกับอ่อมอ่อมหนู หนูนา แล้วก็พริกนะคะ กินใช้ละบาทนี่ใช้โต๊ะละบาทนี่
กาแฟยังก็กินค่ะอีเบซื้อมานะ
โอ้ย
มันขอเอาระดับน้ำใส่มันตกมาหน่อยนึง
อ่า ไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อน
สามเส้นบุละ
ลุงเร่งที่จะทำให้เสร็จเร็วๆนะคะ
ก็ได้ก็เอาหาง บุละบุละบุละตำเล็กกล้องบุละ
นี่แหละเป็นเพิง
เออบุละ
ยา
อังกฤษมันก็
ให้วัยรุ่น
มาดามมีกระเป๋าคุณนะ จ้าไฮโซ
ของลุงพล
ไฮโซไฮโซมีกระเป๋าคนต้องไฮโซสักหน่อยยังหนูไหวจ้า
จ้าอยู่บ้าน
เองมันไหว
ตุเก่ายกออกมานอกเบิดเลย
สิใส่อีกอยู่บ่นี่
ฮะไม่ได้ใส่แล้ว
บ่ใส่บ่
หนาวบ่
ห้องเอาเวลาเขาใส่อันขาว
เออ ห้องห้องหัวเดาใส่ข่าว
ก็นี่
สวัสดีจ้า
มันไอตัวข่าวมันได้อยู่มั้งจะว่าหรอวะ
กินซิเลอร์นี่นะ
เออเขาต้องห้องห้องห้อง
พูนละเอาไปไว้พุ่นซะก่อน
เดี๋ยวสิยกยกโต๊ะเข้ามาอยู่
ไอ้นี่แม่ข่าวนี่มันได้อยู่
เอาไปไว้พุ่นซะก่อน
ข่าวมันได้อยู่มั้งข่าวระดับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวจะได้ยกไอ้
ข่าว มันเรื่องหน้าหลังมันน่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาคุยคุยกัน
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
ว่ายังบอก
เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ป้าแตน
มาห้องเป็นอย่างรถมันเรื่องป่ามันจะเริ่ม
ไปซิเลย
ร้านกาแฟพุ่น
เนาะเพราะว่ามันตกมาเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องเตือยลงตามธรรมดาพอวางใส่บ่ามันบ่เฮ็ดหยังก็ได้ดอกบ่ห้องอะมันก็บางทีแต่น้ำลงมันพี่
เออ ให้น้ำลงพี่
ลุง ลุง กินข้าว
มีอะไรคุยกันนะย่าชีนะ
ครับ ไป ไป
เดี๋ยวมีอะไรคุยกันนะเราอ่ะ
นายเสือมากินข้าวไหม
อ่าหมอนี่ต้องกิน
อ๋อกินมาขาวนะ
ฮะ
เดี๋ยวมีอย่างคุยกันนะ
ว่าได้กินง่ายเลยอันนี้
อ่า คลิปหน้า
ใส่แปะบัดนี้สิใส่แปะ
เออคลิปหน้าคลิปหน้า
แปะเทียม
แปะสองเมตรบ่ทันได้ตัดบ่สองเมตรอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวไปทำบ้านนะ
ไปกินข้าว
เอาตัดกันเชียด
เทปูนด้วยฮะ
อ่า
สองเมตรมาตัดแม่
สองเมตรบ่
เพราะว่ามันตั้งนำตัดไปถึงแล้ว
โอ้ตัวต้อขนาด
แปะดิแปะ
สองเมตรเองบ่
สองเมตรสองเมตรไปวัดแล้วสองเมตรตอกใส่ตอกจักแหล่พอดีได้ป่ะจ๊ะวะ
สวยขับรถมาเคลียร์ตัวนี้ออกเข้าแล้ว
เพิ่งทำเมื่อวานนี้นะคะเนาะ
อืม ทำเร็ว
แล้วแต้มลายยังบ่เนี่ย
ทำเร็ว ทำไว
อืม
หนึ่งสอง
วันนี้ก็มุงแหละ เนาะ
อันนี้ก็มุง
ว่าจะขู่แล้วก็ลูกหมูนี่
มุงหลังคาก็เสร็จก็
ห้องโต๊ะห้องตัวเทิงเอาเอาไปใช้ไปคุยลูกหมูน่ะ
เวลาฝนตกก็ไม่กลัวเนาะ
จ้าเอ็มครับอดิศรอัน
อืม
อันอันยกนั่งลานออก
เอาตัดเล็ก
มีตัวแรงปะ
ได้ครับผม
เอาตัดเล็กกล้องสองใส่นะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ยกโต๊ะเพิ่นเข้ามา เดี๋ยวนั่งลานตอนนั้นสิขยับมาพี่เหรอเอานั่งลานตัวนี้อันสั้นเดียวนี่ออก
โอ้ยคนกับป้าใส่ไรแต้มคนไล่เป็นรายละเอียดเสายังมาลงมัน
เอา
เสาข้างล่างมาลง
ก็จะสิยกนั่งลานออกแล้วเพิ่งปีนขึ้นไปยังไงฮะ
อันนั้น ปาดแววเอาแล้วก็แปะ
ยกออกซ้ายแปรบ่ทันแล้วสิด
จะได้เอาจะได้เอาโต๊ะเพิ่นเข้ามาไว้อะนะ
ออกอายุนี่แค่แต้มเดียวนี่หน้าเดียว
แปรบ่ทันได้แล้วสิด
เพราะว่าเดี๋ยวอันลุงเสือ
แต่ว่า
ลุงเสือเล่าเสียนั่น ลุงเสือเราสิกออิฐบอกมันสิเขาบ่ได้
อืม
เขาต้องยกเก้าอี้มันเข้ามาก่อน
ก็ปิดเลยบ่ชิด
ก็
เออก็ปิดเลย
ก็เดี๋ยวว่าอันทั้งเพ่งแล้วก่อน
ลูกหมูมาปาด
เหลือไว้คู่เดียวแล้วไว้เพิ่นขึ้นหลังคา
อ๋อ
ห้องเอาโลด
เหลือไว้คู่เดียวไว้เพิ่นขึ้นหลังคาแต่นั่งล่างอันนี้ยกออกรถเอาไปไว้หน้าบ้านเพิ่นนี่เอาออกออก
เดี๋ยว
คือคือบ่ยกออกรถไม่ยกออกรถเพราะว่าเดี๋ยวเอาขยับมันมาพวกผมสิยกเก้าอี้เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกไข่บุ้มมาใจเย็นๆหัวหน้าใจเย็นเดี๋ยวเล็กไข่บุ้มเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวเขาแต้มข้างล่างมันครับ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมเกียร์ให้ครับจะเฝ้าหัวหน้าจะเฝ้ากินข้าวกันใจเย็นกันมามามา
อืม ลุงเสือเป็นพี่ชายแต่ว่าลุงเสือตัวเล็กนะคะ
ลงมากินข้าวกันดิ
ลุงก็จะเท่ากับลุงเสือแล้วเพราะว่าทำงาน
มากินข้าวใจเย็นกันเด้อ
แต่ว่าบ่สู้มันไปได้ลูกหมูนั่น
เยอะเกินไปนะคะ
ครับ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 เดี๋ยวผมสู่เองครับ
ความจริงลุง
เดี๋ยวใช้เท่านึงแล้วแตก
เดี๋ยวผมสู่เองครับ ครับครับเดี๋ยวผมสู่เองครับใจเย็นครับ
ความจริงลุง
โอ้ยสองพี่น้องนะคะลุงเสือเป็นพี่นะคะ พี่ลุงพลนะคะสองพี่น้องคุยกันน่ารักมาก
เอาจักอันลุง
หาร
สามบ่
เออหาร
ห้าอัน
เออ
เดี๋ยวเราก็ไป
แต่ตัวนี้นะเขาไล่กันไปในหารหา
ทางครัวนะคะ
อ๋อ
สิ
ห้าเสร็จนะ
มันก็สิเหลืออยู่สองสองเมตร
การทำ ต่อเติมออกมานะคะ
ตรงนี้จะ สรุปคุณป้าจะเอาไว้เก็บของหรือเปล่า
ง่ายเลยนะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็
ก็ต้องคอยดูตอนต่อไปนะ
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า